สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พิรพลครับวันนี้จัดไปจะพาคุณผู้ชมไปดูกีฬาที่กำลังเป็นที่นิยมสุดๆสำหรับคนรุ่นใหม่หัวใจชอบผจญภัยนะครับก็คือจักรยาน BMX ซึ่งในประเทศไทยของเรานะครับก็มีซุปเปอร์สตาร์กีฬานี้ซึ่งดังไกลไปทั่วโลก Amanda Carr สาวลูกครึ่งไทยอเมริกันวัย 26 เธอเริ่มขี่จักรยาน BMX ตั้งแต่อายุ 5 ขวบ ช็อตเด็ดของเธอก็คือการคว้าแชมป์โลกในการแข่งขันรุ่นอายุ 15 และ 16 ปี 2 ปีที่แล้วอแมนดาก็จัดไป พาไทยคว้าเหรียญทองเอเชียนเกมส์ในการแข่งขันจักรยาน BMX ที่เกาหลีใต้ และล่าสุดปีนี้สิงหาคม 2559 ที่เพิ่งจะผ่านมาอแมนดาก็สร้างประวัติศาสตร์และความภูมิใจ ลงแข่งในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกส์ 2016 ที่ริโอเดจาเนโรประเทศบราซิล และสำหรับใครที่เริ่มสนใจจักรยาน ก็อาจจะเริ่มต้นที่จักรยานเสือภูเขาโดนๆสักคันที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน นี่ Aquarius จัดไปกับจักรยาน Java Mocha สีพิเศษรุ่น Aquarius Limited เข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ Facebook Aquarius Thailand เลย
จักรยานเนี่ยช่วยช่วงล่างแข็งแกร่ง แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะ อกสวยต้อง วิดพื้นครับ ซึ่งวิดพื้นนอกจากจะทำให้ช่วงบน ดีแล้ว ยังทำให้ทั้งโลกเห็นว่าคุณเป็นคนดีที่แคร์โลกด้วย
ตอนนี้ครับมีการท้ากันแบบใหม่เกิดขึ้นอีกแล้ว นั่นก็คือ 22 Push Up Challenge นะครับหรือว่าการท้าวิดพื้น 22 ครั้ง ติดต่อกัน 22 วันครับ ทั้งหมดนี้เพื่อเป็นการรณรงค์ให้คนได้รู้จักกับโรค PTSD หรือว่า Post Traumatic Stress Disorder ที่เป็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นจากความเครียดที่สะเทือนใจนะครับ คืออาการนี้มักจะเกิดขึ้นกับบรรดาทหารผ่านศึกที่ผ่านเหตุการณ์ร้ายๆมาจากสนามรบพอหลังจากทำสงครามอะไรเสร็จปุ๊บกลับมาใช้ชีวิตปกติเนี่ยมักจะมีอาการฝันร้ายถึงเหตุการณ์ที่สะเทือนใจต่างๆ ตัวเลข 22 นั้นมาจากจำนวนทหารผ่านศึก 22 คนทั่วโลกที่ปลิดชีวิตตัวเองในทุกๆวันนะครับ การท้านี้นะครับก็เป็นการสนับสนุนแล้วก็เป็นการสรรเสริญเชิดชูเหล่าบรรดาทหารกล้าที่รับใช้ชาตินะครับ ก็เป็นการแสดงออกให้พวกเขาเหล่าทหารกล้าได้รู้ว่าทั้งโลกยังอยู่เคียงข้าง และก็พร้อมให้กำลังใจเหล่าทหารผ่านศึกทุกๆคนนี่แหละครับ คนดังก็มีนี่ The Rock ครับ นักมวยปล้ำซึ่งตอนนี้มาเอาดีกับการเป็นนักแสดงนะครับ แล้วก็ล่าสุดคุณผู้ชมครับตำนานนักบอลชื่อดังของอังกฤษนะครับเดวิดเบคแฮมครับมีคนท้ามาเจ้าตัวก็บอกว่าโอ้อันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีครับผมเดี๋ยวผมจัดไปครับ 22 ครั้งนะครับ
ความรู้สึกต้องรู้สึกตรงอกนะครับ บางคนบอกว่าวิดพื้นไม่เห็นเหนื่อยเลยเนี่ยไม่เห็นเหนื่อยเลย อย่างนี้นี่ผิดนะครับ เน้นที่อกไม่ใช่เป้า แล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีครับ 21 22 ครบครับ